สำหรับ OOTD ในวันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย อันนี้เป็นกระเป๋าของ The July Maker นะคะ แล้วก็เสื้อสั่งมาจากใน Shopee แล้วก็กางเกงของ earthtone.life แล้วก็รองเท้าเพิ่งได้มาเมื่อวานจำไม่ได้ว่าของอะไรแต่คือน่ารักมาก ตอนนี้กำลังจะไปสยามกันนะคะ ก็คือเมื่อกี้กว่าจะได้ออกก็ทำงานก่อนนิดนึง แต่มุมคือแย่มากเขาต้องขยับมาหน่อย ต้องอย่างนี้ มันจะสั่นนะวะแก
ก็นิดหน่อย
ตอนนี้กำลังจะไปสยามกันนะคะ ที่แรกที่จะไปเราจะไปกินข้าวก่อน แล้วก็ค่อยไปทำหน้า ติดมากที่สุดในโลกเลยวันนี้ มัวแต่กินลืมถ่ายเลย นี่เลยทุกคนคลินิกคืออยู่ตรงนี้ อยู่ตรงข้ามกับ MBK เลย เดี๋ยวเราเดินจากสกายวอล์กลงไป ตรงนี้กัน BTS สนามกีฬาทางออกเนี่ย แล้วก็เดินตรงมาตรงนี้ได้เลย แค่แบบ ประมาณ 19 ก็ถึงแล้ว ชื่อว่า meko bfill clinic นะคะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังนั่งรอเพื่อจะไปโปะยาชาใช่ไหมอย่างแรกต้องโปะยาชาโปะเสร็จปุ๊บก็น่าจะรอยาชาออกฤทธิ์แล้วก็ค่อยไปตึกตึกตึก เป็นไง ตื่นเต้นแทนวะ
มีหน้าที่รออย่างเดียว
อันนี้คือครั้งแรกของเมย์เลยนะเมย์ไม่เคยแบบทำอะไรอย่างนี้มาก่อนก็เดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังว่าเป็นอะไรยังไง
อันนี้คือทำ hifu เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคเคยทำ hifu มาก่อนไหม
ก็คือไม่เคยทำหน้ามาก่อนเลย
ไม่เคยเลยนะ
ไม่เคยเลยทุกอย่าง
กังวลบริเวณไหนบ้าง
กังวลก็คือมีเหนียง
เหนียงอันดับหนึ่งเนาะ
แต่ตรงนี้ไม่มั่นใจว่ามันคือไขมันหรือว่าเป็นหนังปกติ
อ๋อ โอเคไขมันเนาะโอเคก็ ตัว hifu มันจะยิงเป็นเหมือนคลื่นอัลตราซาวด์เนาะนะครับลงไปชั้นลึกๆใช่
แล้วตอนทำนี้มันเจ็บมาก
มันจะรู้สึกเหมือนมีอะไรวิ่งอยู่ใต้ผิวครับมันจะหน่วงหน่วง
เหมือนกับเลเซอร์ขนไหมคะหรือว่าน้อยกว่า
ตุยตุย ไม่เหมือนครับมันจะไม่รู้สึกบนผิวเลยแต่มันจะรู้สึกว่ามีอะไรอยู่ข้างในประมาณนี้
ข้างใน อ๋อ
ไปจ้า ทำหน้าครั้งแรก
ตื่นเต้น
หันข้างเลยจะหมดแล้วเนี่ยตรงนี้จะหมดไป
ขนาดนั้นเลยไม่ต้องรอดู
เออ ไม่รู้เหมือนกันตื่นเต้นแทน ตรงนี้ได้
วาง
ถ้ารู้สึกหนาๆหน้าเป็นปกติ
อันนี้ทาระยาอะไร
ทายาชา
นี่คือยาชาเหรอ
อืม
ก็รอ30 นาที
ระวังทำเอียงหน้าให้หมอแบบนี้นะคะข้างหนึ่งนะ
สูงนิดนึงนะ มันจะรู้สึกประมาณนี้
ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
<laughs> เดี๋ยวช็อตหลังๆพลังงานมันจะเริ่ม
อ๋อ
สะสมเริ่มอะไร
กลัว
เดี๋ยวนะ
โอ๊ยอ๋อ
ประมาณนี้ช่วงแบบสันกรามโหนกแก้มมันจะรู้สึกมากกว่าบริเวณอื่นนิดนึง
นี่ไง
ช่วงแถวๆนี้
มันเหมือนแบบไปถึงกับกระดูกเลยไหมคะ
มันไปชั้นลึกครับชั้นแบบชั้นเหนือกระดูกนิดนึง
แล้วอย่างอันนี้คือหน้าเป็นแบบเป็นกระมันมีผลอะไรไหมคะ
อ๋อไม่มีครับมันไม่ได้ใช่มันผ่านชั้นผิวหนังชั้นบนมาเลย
มันไม่เกี่ยวกัน
ผู้ชายทำได้ไหม
ทำได้ครับ ทำได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย
ควรทำอายุเท่าไหร่ขึ้นไปอะคะ
อายุที่ดีที่สุดก็คือช่วงแบบช่วง ประมาณ20-50ประมาณนี้เนาะหลัง50ไปมันอาจจะคือมันไปกระตุ้นให้ร่างกายเราสร้างพวกคอลลาเจนอิลาสตินที่ชั้นลึกเนาะ ถ้าเราอายุมากเกินการสร้างอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ
อืม
เอาจริงสีหน้าเขาอะมันเวอร์เกินเว้ยเอาจริงๆคือแค่เก่งเฉยๆแต่ความจริงคือมันไม่รู้สึกอะไรนะ
<laughs>
อ้าวเหรอ
เออ มันเหมือนมีอะไรไปเต้นระบำใต้ผิวอะ
ใช่ใช่
อืม
นี่ใช้เวลาทำนานไหมคะ
<laughs> ประมาณ ปกติก็30-40นาทีครับอันนี้เปลี่ยนเป็นหัวสลายไขมันครับเดี๋ยวลงไปที่เหนียงต่อเนาะเหนียงก็ใช้หัวสลายไขมันเพราะเหนียงส่วนใหญ่เป็นไขมัน
มันไม่เจ็บเลยยิ้มทำไปยิ้มไปเป็นไงบ้าง
เมื่อกี้รู้สึกตามันขึ้นมาเฮ้ยแต่รู้สึกกระชับนะ
จริงเหรอ
หมายถึงตรงเนี้ยหรือว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ในการ
จริงๆมันจะรู้สึกถ้ากระชับเราจะรู้สึกได้เลยลองจับผิวดูผิวมันจะรู้สึกแน่นๆขึ้น
อืมใช่ใช่
ตึง
เฮ้ยจริงเฮ้ยจริงว่ะเฮ้ยจริง
ใจเย็นใจเย็นมันต้องรอประมาณ30 วันถึงจะเห็นผลชัดเจนไง
เดือนหนึ่งใช่ไหมคะแต่อยู่
ใช่ค่ะ
ใช่
ได้6 เดือนแต่สภาพหัวเขาแบบไอ้อะ
อืม ก็คือปีละ2 ครั้งอ่ะ
อืม
ต้นปีแล้วก็กลางปี
เธอรู้ดีว่าเธออยากทำแล้วไงคะ
เออเขามีความรู้สึกอยากทำบ้างแล้ว
ทุกคนตอนนี้คือทำเสร็จแล้วนะเนี่ยทุกคนคือเห็นปะว่ามันมีกรอบตรงเนี้ยค่อนข้างชัดกว่าตอนแรกเนี่ยถ้าดูดิในนี้มันมองเห็นชัดเลยเว้ยตรงเนี้ยมันมีกรอบตรงเนี้ยค่อนข้างชัดเขาเรียก
อันนี้คือทำชื่อว่าอะไรนะ
hifu
hifu
ใช่ hifu มันคือเครื่องเลเซอร์แบบปึ๊กปึ๊กปึ๊กลงไปมันจะแบบเข้าไปในชั้นผิวที่มันลึกเข้าไปตรงเนี้ยมันจะทำให้ช่วยยกกระชับหน้าตรงนี้ได้มากขึ้นเพราะว่าเมย์มีปัญหาเหนียงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าหลังทำเสร็จอะจะมีผลประมาณ ถึง 10% แล้วก็หลังจากนั้น1อาทิตย์ก็จะแบบมากขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง1เดือนจะถึง 100% เห็นป่ะมันมีกรอบหน้ามากยิ่งขึ้นแล้วก็เหนียงก็คือลดน้อยลง
เท่าไหร่นะที่เธอทำ
อันนี้เป็นโปรโมชั่น 3,900 บาท จะเป็น hifu นะคะทุกคนก็สามารถมาติดต่อที่
อ่าฮะ
meko bfill clinic ได้เลย คือมันอยู่ตรงสยามเลยทุกคนสามารถลงสถานีสนามกีฬาหรือว่าสถานีสยามก็ได้ แล้วก็เดินมาคือมันไม่ไกลอยู่ตรงข้ามกับมาบุญครองเลย ก็คือตอนนี้นะคะทางคลินิก meko bfill เนี่ยเขามีกิจกรรมมาแจกให้กับคนดูช่องKARNMay ก็คือจะแจกเป็นวิตามินผิว 1 กระปุกทั้งหมด 5 รางวัล เพียงแค่แคปตอนที่เมย์กำลังนั่งจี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 ผิวอยู่เนี่ยไปให้ทางเพจ Facebook ของเมโกะ
เขาเรียกว่าอะไรส่งไปใน inbox เพจ
ส่งไปใน inbox เพจ meko bfill clinic แบบแค่แคปแล้วก็ส่งไปให้เลยนะแล้วหลังจากนั้นเขาจะประกาศรางวัลทางแชท
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
นั้นนั่นแหละ ถ้าเกิดใครได้รางวัลเขาจะติดต่อกลับไปนะคะ อย่าลืมไปร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ
อ่าฮะ
Happy birthday to you
อ้าว
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you แกดี
ของขวัญ
อันนี้คือ3คนรวมกันนะ
มิ้นท์เหรอ
เขาก้าน แล้วก็ให้ใครคนหนึ่ง
เมย์
ลองเปิดดู
แล้วเอามิ้นท์มาจากไหนเนี่ย
ทำไมแกมีแล้วหรอ
ไม่มีหรอก
แต่อันนี้คือไม่ใช่ใช้แล้วทิ้งนะ
รู้แล้ว
แกรู้จักเหรอ
เคยดูอยู่รู้
อ้าว แกเก่งวะ
ใช่อันนี้ให้ฟิล์มเหรอ
ฟิล์มกระทาน
ดีมากพร้อมมากค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกคนให้ทายว่าวันนี้คนจะเยอะไหม วันนี้คือวันที่9เดือน9 วันพุธว่าจะมีคนไหม ก้านบอกว่าเธอจองให้แต้มให้เป็นของขวัญวันเกิด
เห็นได้เวลาเนี่ย
เหมา
เห
การเหมาให้เขา
มาทั้งวัน มีแค่เรา4คน
พนักงานก็ไม่มี
ถ้ามีคนก็คือหน้าม้าที่เขาจ้างมา
อ๋อเป็นหน้าม้า
จ้างมาเดินอ่ะ จ้างมาเดินให้เหมือนมีคน
ดาไม่มาแล้ว
ฉันชอบว่ะอันนี้คือเธอจ้างเปิดปะ
อ๋อใช่เปิดพอดีที่เราขับรถเข้ามาเข้าใจปะ
อ๋อ
ขับรถผ่านเซ็นเซอร์เปิดปึ้ง
แค่เรา
ใช่
อันนี้มาวันที่9เดือน9วันเกิดสแตมนะคะทุกคนก็คือเจ้าของวันเกิดจะเข้าฟรีแล้วก็ผู้ติดตามเหลือ480จาก600บาทก็น่าจะต้องตรงเสื้อปะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
คูปองอาหาร
คุยได้ด้วยเหรอ
ชุดละ 100
เธอจ่ายให้เขาแล้วเหรอ
วันนี้เมย์มาในธีมสีฟ้านะคะทุกคน คือแม่นัดหมายอะไรกันแต่สองคนนั้นเขานัดกันมาเป็นธีมสีชมพูดูก้านดิทีมสีดำอยู่คนเดียว ก้านไม่กลัวเหรอ
เออเขาไม่ได้มองลงไปข้างล่างอะ
ก้านกลัวความสูงมากเลยทุกคนแต่คือมันสูงจริงๆอะดูดิ
มันจะน่ากลัวตรงนี้แหละ นี่เฮอริเคน เธอไม่เล่นเหรอ
เป่าได้ปะไม่เล่นสองคนท้วนเขาไม่เล่นแรง
ทำไมเธอถึงไม่เล่นนะ
เขาจะไม่เล่นอะไรที่มันเสียวท้องที่เหมือนแบบต้องทรมานตัวเองไม่เอาแฟนเป็นนักเล่นหวาดเสียวอยู่แล้วเว้ยแบบยกตำแหน่งนักเล่นหวาดเสียวให้
จริง
จริงๆ
คือยืนขาเดียวเล่นยังได้ใช่ไหม
เอออยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย
เครื่องเล่นเนี่ย
ทำไงนะขอดูท่าได้ปะ
ไปไป
มีแค่สองคนนั่งอยู่ตรงนั้น
จริง
นั่งเหงาอะดูสิต่อไปเราจะไปเล่นอันนี้กัน ตะลุยอวกาศหรือว่าโฮแบ็คโฮ มันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่มันจะเสียวท้องมากๆแค่นั้นเองไม่น่ากลัวกัน
ใช่เหรอไม่อยากจะเล่นเลย
เป็นไง
มึนเลย
น่ากลัวปะล่ะ
มันไวเกิน
เออมันมืดอะอยากเปียแป๊บหรือปล่อยผมดีวะ
เขาไม่ชอบไปเธอถักเปีย
เขารู้สึก ชอบท้าทายในตัวเธอไง ยิ่งเธอไม่ชอบใช่ปะ
เขาโคตรชอบเลย
เขาก็จะถัก
<laughs>
<laughs> ยิ่งเธอไม่ชอบเขาก็จะถัก
เธอสีอะไร
อันนี้ก็ได้ กดตรงนี้เพื่อโรย โคตรจะเฟี้ยว
ถามจริงก้านมาทำอะไรวะเหมือนมานั่งกินข้าวโพดอบเนยแล้วก็กลับบ้าน <laughs> ไม่เล่นเหรอ ไม่รอดหรอเนี่ยเขาก็ไม่เล่น
อันนี้มันแรงที่สุดแล้วใช่ไหม อยากได้อะมันมีแบบตัวหลายตัวเลยของวันพีซอะลูฟี่โซโล
เออแล้วของแท้ด้วยนี่ใช่ปะ พอเถอะพักเถอะนะ มาเพื่อสิ่งนี้เลยจ้ะ97
ได้ค่ะ แสดงจากเจ้าหน้าที่แล้วจึงค่อยสไลด์ลงมา เมื่อสไลด์ลงมาถึงด้านล่างแล้ว
เป็นใยชมพูแหนมชมพู
ขอให้น้องๆ
เป็นใยแหนมชมพูสองอัน
เล่นสไลเดอร์นะคะ
แหนมฟ้า
เขาไม่ใส่แมสทำไมไม่ใส่
แล้วก็แหนม
แล้ว
เขียว แกเขารู้สึกเหมือนอยู่ในช่องฟรีซในโลตัสอ่ะ
ใช่
กลิ่นเหมือนกันเลยแล้วเขาชอบแบบไปแอบดมเพราะเขาชอบ แต่กล้องจะเป็นฝ้าไหมเนี่ย
ไม่
มีหิมะตกด้วย
ชอบอากาศหนาวเหรอ
ไหวไหม สนุก
ไปเลย
รอแต้มก่อน คุณเขาไม่ไหวแล้ว โอ้ยแต่ละอย่าง เล่นก็ไม่เล่น หนาวก็หนาว โอ้ยฟ้าขึ้น
เด็กๆไว้ช่างภาพด้านล่างถ่ายสวยๆค่ะอย่าเพิ่งไปก็เอาถ่ายรูปเพื่อนก่อน เริ่ม
โอ้โห คือตัวมาแล้วอะ โอ้โห ตวัดแบบ
เป็นไง
สนุกนะสนุกกว่าเมื่อก่อน
จริงเหรอ แต่ตอนแรกแกงงแงไม่ขึ้นนะ
ใช่ตอนแรกไม่ขึ้นเพราะไม่รู้
แกดูยิ้มหวานอะ
ภาพจำเป็นไงไม่รู้แต่ตอนนี้มันสนุกมากเลย
เป็น wristband สีชมพูอย่างเงี้ย ก็คือเป็นวันเกิดเลยเขาจะอวยพรให้แล้วก็จะแถม เมื่อกี้คือเขาแถมให้เว้ย
ใช่
แรงมาก
แถมให้ตลอดเลยอะวันนี้เล่นอะไรเขาก็แถมให้
ดีใจ อีกสักรอบไหม มานั่งดูรูปอันนี้คือรูปที่เน็ตกับแตมเล่นกันใช่แล้วดูก้านนะ อันนี้คือก้านที่นั่งมองอยู่ข้างล่าง หน้าคือแบบเครียดกว่าคนบนนั้นอีก จอดรถตรงไหน
โอ้เป็นที่จอดแบบ
จริงจังมาก
หลายชั้นเลยอ่ะ
ตอนนี้อยู่กันที่ ikea บางใหญ่นะคะทุกคน คือเดี๋ยวก้านจะไปถ่ายงานให้กับพี่ทอม แล้วว่าเมย์กับน้องอ่ะก็ โดนมาปล่อยไว้ที่ ikea แล้วก้านถ่ายเสร็จก็เดี๋ยวจะมารับที่ ikea นะคะ อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกที่มา ikea บางใหญ่ รู้สึกเหมือนว่ามันจะใหญ่กว่าบางนา บ๊ายบาย รีฟิลกินด้วยกันไหม แต่ว่า ตลกว่ะ นางเท้าพีก ไปเมนโมดไป
เปิด
คิ้วถือมากสีสัน6ชุดพอดีเลย
หัวมันมากไม่ได้สาบอะไร
อันนี้สวยอ่ะ แล้วเขาเขียนอย่างนี้ด้วยว่ารุ่นพิเศษจำนวนจำกัด เนี่ยมันดีไซน์แบบดีอ่ะ เหมือนกับของแบบมีดีไซเนอร์เหลือแค่2อันเองอ่ะ พิเศษจริง มี2กล่องเท่านั้น เฮ้ยอันนี้เจ๋งอ่ะทุกคน เป็นตัวแบบเรียกว่าอะไรอะเซนเซอร์ไว้ปักไป ในต้นไม้แบบเนี้ย แล้วก็ดูว่าถ้าต้องรดน้ำไฟมันจะกระพริบ ทำไมตอนแรกมันกระพริบวะ
ก็คือมันเป็นแบบเป็นรูอยู่แล้วอะตรงนี้มันไม่เป็นรูก็เลยอาจจะแบบ แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ถ่ายรายการกับพี่ทอมนะฮะวันนี้
ใช่ครับ ซึ่งชื่อรายการไม่มีอะไรสักอย่างเลย แกลองใช้ยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ให้ดูเล่นกับหมาให้ดูให้เห็นว่า
วันนี้เมย์จะมาอัปเดตให้กับทุกคนฟังนะคะ ก็คือเมย์ได้ไปทำ hifu ที่ meko bfill clinic ที่สยาม ตอนเนี้ยคือเมย์จะมาอัปเดตว่าตอนเนี้ยผ่านมาทั้งหมด 7 วันแล้ว ก็คือ 1 สัปดาห์ใช่ไหมเนี่ยจะให้ทุกคนมาดูว่าผลลัพธ์ที่มันได้มันก็คือประมาณนี้ คืออาจจะมองไม่ค่อยชัดนะทุกคน หลังจากที่เราทำเสร็จอ่ะมันจะได้ผลอยู่ประมาณ 5-10% คือวันนั้นอ่ะถ้าเกิดสมมติเห็นในคลิปคือเมย์ลองมาจับตรงนี้เว้ยมันรู้สึกว่าผิวมันแน่นผิวมันกระชับมากยิ่งขึ้น คือสำหรับตัว hifu เนี่ยมันจะช่วยในการยกกระชับตัวกรอบหน้าอ่ะต้องบอกก่อนว่าสำหรับที่เมย์ทำอ่ะมันคือเป็นการ hifu ตรงกรอบหน้ากับตรงเหนียงนะคะทุกคน คือมันจะยกกระชับตรงช่วงเนี้ยให้ขึ้นมาแล้วก็ลดเหนียงตรงนี้ออกไป ซึ่งตอนเนี้ยมันผ่านมา1สัปดาห์ใช่ไหมผลลัพธ์อ่ะมันก็จะอยู่ในประมาณ 20% อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดอยากที่จะเห็นผลลัพธ์ 100% เลยอะต้องรอประมาณ 1 เดือน ในการทำ hifu ครั้งหนึ่งอะมันจะอยู่ประมาณ 6-12 เดือน หรือประมาณ 1 ปีนั่นเอง แต่สำหรับผลลัพธ์ที่ได้ที่ผ่านมา 1 อาทิตย์ของเมย์อะเมย์มองว่ามันค่อนข้างเห็นผลนะ คือสำหรับตอนเนี้ยคือถามว่ามีเหนียงอยู่ไหมมันก็มีอยู่นะ แต่ว่าตรงกรอบหน้าตรงเนี้ยคือรู้สึกว่ามันกระชับขึ้น มันรู้สึกว่ามันมีกรอบหน้ามากยิ่งขึ้นอะก็ต้องติดตามผลประมาณ 1 เดือน ก็เมย์จะพยายามอัปเดตให้กับทุกคนดูใน Instagram เมย์แล้วกัน ฝากไปกดติดตามไว้ก่อน ก็จะได้เห็นพัฒนาการของหน้าเมย์มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ก็คือมีคนหลังไมค์มาถามเมย์เยอะมากในการที่เมย์ไปทำ hifu ในวันนั้น ถามว่าเจ็บไหมราคาเท่าไหร่ ถามว่าเจ็บไหม คือที่เมย์ทำอ่ะมันจะมีทั้งหมด2หัว หัวแรกอ่ะที่เมย์ทำอ่ะมันจะมีความรู้สึกเหมือนจี๊ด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 เฉยๆอันนั้นคือแบบเฉยๆไม่รู้สึกอะไรมากมายแบบทนได้แบบชิลๆสบายเลย แต่ว่าอีกหัวหนึ่งที่เป็นหัวสลายไขมันนะทุกคน คือมันจะเป็น feel เหมือนมันแบบมันจะไชไปในผิวไปถึงข้างในแบบชั้นเซลล์ผิวข้างในเลยทุกคน มันจะค่อนข้างแบบ เจ็บมากกว่าตรงหัวแรก ประมาณเนี้ยแหละ แต่ถามว่าทนได้ไหมคือทนได้นะ แนะนำว่าให้แบบคุยกับคุณหมอหรือคุยกับคนข้างๆไปเรื่อยๆ มันจะทำให้รู้สึกว่ามันผ่านไปไวมากยิ่งขึ้นสำหรับโปรโมชั่นของคอร์สเดียวกับเมย์ก็คือ hifu ตรงกรอบหน้ากับตรงเหนียงเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 3,900 บาท ใครสนใจที่อยากที่จะทำ hifu แบบเมย์เนี่ยก็สามารถไปปรึกษาในเพจ Facebook meko bfill clinic ใน Facebook ได้นะคะทุกคนก็ลองไปถามเขาก่อนได้สำหรับเรื่องโปรโมชั่นหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆ ก็ประมาณนี้นะคะนี่คือเมย์มาอัปเดตให้กับทุกคนดูว่าผลลัพธ์ในการผ่านไป 1 สัปดาห์เนี่ยมันเป็นประมาณไหนนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่ดูจนถึงตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมรับวิตามินผิวของทางเพจ meko bfill ด้วยนะคะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย